หลังผ่าตัดคุณเคยรู้สึกกลัวว่าแผลจะติดเชื้อไหมคะ เราเคยได้ยินกันเสมอว่าห้ามไม่ให้แผลโดนน้ำ เพราะน้ำอาจนำเชื้อโรคเข้าสู่บาดแผล เสี่ยงเป็นหนอง บวม แดง ความชื้นจากการโดนน้ำอาจทำให้เนื้อเยื่อบริเวณบาดแผลอ่อนตัว เสี่ยงต่อการทำให้แผลเปิด หรือปิดไม่สนิท ทำให้แผลหายช้า เชื้อโรคที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำ เช่นเชื้อแบคทีเรีย หรือแม้แต่สารเคมีอย่างคลอรีน ก็อาจทำให้แผลเกิดการระคายเคือง และเกิดการอักเสบได้ ถ้าคุณหรือคนที่คุณรัก เพิ่งเข้ารับการผ่าตัด และอยากดูแลเส้นผมอย่างปลอดภัย MedCover Shampoo Cap คือคำตอบค่ะ แค่สวมหมวกและนวดเบาๆ สาม นาที ให้ทั่วเส้นผมและหนังศีรษะ เช็ดออกก็ให้ความรู้สึกสะอาดสดชื่นโดยไม่ต้องใช้น้ำ เพิ่มความสะอาดด้วย ซี เอส จี ลดความเสี่ยงแผลติดเชื้อ ลดการระคายเคือง ผลิตภัณฑ์ผ่านมาตรฐานทางการแพทย์ มี pH ห้าจุดห้า และ Dermatology Test MedCover Shampoo Cap สะดวกจัดสะอาดจริง หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Top Care ทุกสาขา หรือกดในตะกร้าได้เลยค่ะ